ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ครั้งหนึ่งเคยประสบปัญหาการจัดการขยะ ขยะล้นชุมชน ไม่มีที่ฝังกลบ ส่งกลิ่นเหม็น ทำให้คนในชุมชนตัดสินใจที่จะริเริ่มการจัดการขยะด้วยตนเอง โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน จึงถือกำเนิดขึ้น เริ่มจากการให้ความรู้ สร้างจิตสำนึก และสนับสนุนให้ชาวบ้านในชุมชน รู้จักบริหารจัดการขยะด้วยตนเอง โดยมีเทศบาลตำบลบ้านสา และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางใน SCG ให้การสนับสนุนตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy แต่ละบ้านจะมีถังแยกขยะ ตั้งแต่เศษอาหาร ขยะมูลฝอย พลาสติก โดยแยกขยะกันเป็นกิจวัตร เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ขยะที่แยกในแต่ละบ้านจะถูกกำจัดต่อในรูปแบบต่างๆ โดยมีกิจกรรมอย่างธนาคารขยะ ขยะแลกไข่ ทำปุ๋ยจากขยะเปียก เข้ามาช่วยสนับสนุน ทำให้การกำจัดขยะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพหรือจะเพิ่มมูลค่าด้วยงานฝีมือ ผลิตเครื่องจักสาน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย ส่วนขยะที่ไม่สามารถกำจัดได้ ก็จะนำไปเข้ากระบวนการผลิตเป็นเชื้อเพลิงขยะ หรือ อาร์ ดี เอฟ เพื่อใช้ทดแทนพลังงานจากธรรมชาติต่อไป
เมื่อก่อนเราไม่ได้คัดแยก เราเอาขยะเราเอาทิ้งเอาขว้าง ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม หลังจากที่คัดแยกขยะที่ทางเทศบาลรับซื้อ แล้วก็ครัวเรือนของเราขยะมันก็ ลดลงปริมาณ ก็ลดลงทำให้ ขยะในในชุมชนของเราได้ลดลง แล้วก็ไม่ทิ้งเรี่ยราดครับ
ทำให้บ้านสะอาด ไม่มีมลพิษเลย
รู้รู้สึกดีใจที่ขยะไม่ล้นและก็ลดลง
ก่อนตอนแรกๆกันนะโอ้รวมกันหมดเลย ตอนแรกๆก็รวมกันหมดแล้วก็มานั่งเสียเวลาเป็นครึ่งวันเป็นวันแหละก็จะแยกออกมาเป็นอย่างเป็นอย่างเงี้ยค่ะพอดีทางเทศบาลเขาก็มาแนะนำเออเราแยกแยกแยกไว้แล้วถึงเวลาเราก็เอาไปขายค่ะ หมู่บ้าน ก็สะอาดด้วยค่ะทำให้หมู่บ้านสะอาด ไปทางไหนเราก็เก็บมา เห็นตรงไหนเราก็เก็บมาเพราะมันเป็นตังค์
ขยะเนาะทำมาตลอดแยกขยะ ขยะพลาสติกขยะ ทิ้งที่ว่าเป็นมูลฝอยอะหยังเราก็ทิ้งในบ่อเราก็ทำปุ๋ยหมักเอามาใส่ ลงปูนหลุม หรือว่าเอามาปลูกผักแบบหญ้าเจ้าเราจะบ่ต้องได้ใจใจปุ๋ยหนักเลยเพราะเขาใจชีวภาพกับว่าปุ๋ยหมักเนี่ยแหละที่ทำเงาอยู่ได้ถึงวันนี้เจ้า จะลดต้นทุนไปเยอะเจ้า
ที่เฮามันบ่ได้ ไปทิ้งไหนอะทิ้งเรี่ยราดกันทั่วไปเนาะบางครั้งมามันจะมีอยู่ บางชุมชนบางบ้านมาเพิ่นจะไปทิ้งมันอันตรายมันเหม็น มันกินทำให้กินเหม็นกินหยังเนี่ย เอาไปแยกคัดแยกอีนี่มันมันดีครับมันประโยชน์ในจัดหนัก ของที่ได้ขายก็ได้ขายอยู่ ของอยู่ในอยู่สวนเขายังเก็บมาบ้านเลยอะ
จากความสำเร็จของการคัดแยกขยะในตำบลบ้านสา ชุมชนได้ขยายผลการดำเนินงานไปสู่ตำบลเมืองไม้ที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับเป็นชุมชนต้นแบบด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนของอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางต่อไป โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม สามารถสร้างโลกที่น่าอยู่ได้ เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต